สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ครับจะไปคุยแบบจัดเต็มถึงเรื่องราวของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน ที่ล่าสุดนะครับยังคงสร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่องบนเวทีฟุตบอล AFC Champions League นะครับ และก็มีเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาฝากกันด้วย แต่ช่วงแรกนะครับ ช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์อยากให้ถึง 20,000 sub ไวๆก็ช่วยกันกด sub ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกกันเหมือนเดิม ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในช่วงแรกนะครับ จะไปคุยถึงพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทยของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ที่กำลังลงแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2020 อยู่ ซึ่งตอนนี้มารินอสและก็พี่อุ้มเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย โดยรอบแบ่งกลุ่มก่อนหน้านี้เนี่ยพี่อุ้มได้รับคำชื่นชมอย่างมากนะครับจากทั้งสื่อญี่ปุ่น สื่อไทย สื่อจีนรวมถึงสื่อยักษ์ใหญ่ระดับเอเชียนะครับว่าพัฒนาฝีเท้าขึ้นได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นตัวหลักของมารินอสจนได้รับเลือกจากการโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของศึกฟุตบอล AFC Champions League นัดที่ 5 ของรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แสดงเห็นเลยว่าพี่อุ้มเนี่ยโอ้โห เป็นที่ยอมรับจากแฟนบอลทั่วเอเชียจริง ๆ และฝีเท้าของเขาก็สุดยอด ผมไม่ได้อวยแต่อย่างใด แต่พี่อุ้มตอนนี้เก่งมากๆนะครับ ฝีเท้าเขาแบบเก่งจริงอะ่ะ ทั้งการออกบอล การยิงประตู การครอสบอล หรือการเล่นเกมรุกเล่นเกมรับ ไม่แปลกใจที่จะเป็นนักเตะคนสำคัญของมารินอสนะครับ และก็ล่าสุดนะครับพี่อุ้มเนี่ยก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง แล้วก็นักฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่องนะ เมื่อ AFC เนี่ยได้ออกมาเผย 8 แข้ง น่าจับตามองประจำศึกฟุตบอล AFC Champions League 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ปรากฏว่า 1 ใน 8 นักเตะมีชื่อของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ แบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสติดมาด้วย พร้อมกับบอกว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก เล่นเกมรุกได้ดี แล้วก็เป็นกำลังหลักของมารินอสและเขาน่าจะช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบลึกๆได้นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่านอกจากเขาเป็นตัวหลักของมารินอสแล้ว พี่อุ้มยังเล่นได้มากกว่าแบ็กซ้ายรวมถึงประสบการณ์ในฟุตบอล AFC Champions League เนี่ยเขาก็มากที่สุดในทีมมารินอสนะครับ เพราะฉะนั้นเขาคือคนสำคัญและน่าจะเป็นกำลังหลักในการช่วยมารินอสไล่ล่าแชมป์ในรายการนี้นะครับ นอกจากพี่อุ้มเนี่ยที่ AFC เลือกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นนักเตะระดับโลกทั้งนั้นนะครับ ไล่ตั้งแต่อิเนสตากองกลางดีกรีแชมป์โลกชาวสเปนนะจากวิเซลโกเบก็เคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมพี่อุ้มธีราทรด้วย แล้วก็มีออสการ์นะครับ อดีตนักเตะเชลซี ขวัญใจผมเช่นเดียวกันจากเซี่ยงไฮ้ SIPG รวมไปถึงยังมีชูโตะอาเบะอันนี้เป็นกองกลางวัยรุ่นชื่อดังจาก FC โตเกียวนะครับแล้วก็คิมมินบูประมาณนี้นะซึ่งการที่มีชื่อของพี่อุ้มติดแล้วก็อยู่ในเฟรมเดียวกับอีเนสตาออสการ์เนี่ย ผมไปดูยังไงก็มีความประทับใจนะครับและก็ไม่คิดว่าจะมีนักเตะไทยมาถึงจุดนี้ได้นะต้องชื่นชมในฝีเท้าและความพยายามของพี่อุ้มธีราทรจริงๆเป็นเรื่องดีอย่างมากนะครับและผมเชื่อว่าแฟนบอล ได้เห็นข่าวนี้เนี่ยโดยเฉพาะแฟนบอลไทยน่าจะแฮปปี้เหมือนกับผมนะครับและหลังจากนี้ก็ลุ้นกันว่าพี่อุ้มกับมารินอสจะไปได้ไกลแค่ไหนในศึกฟุตบอล AFC Champions League 2020 โดยรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยพี่อุ้มและมารินอสนะครับจะเจอกับซูวอนซัมซุงบูวิงรองแชมป์กลุ่ม G จากเกาหลีใต้ในวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคมก็ติดตามให้ดีผมเชื่อว่ามารินอสและพี่อุ้มผ่านทีมนี้ได้ ขนาดเจอชุนบุกทีมที่ เป็นระดับต้นของเกาหลีใต้เขายังชนะได้แบบสบายๆและผมเชื่อว่ามารินอสอ่ะเจอทีมไหน มีสิทธิ์ที่จะชนะได้หมด แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยเวลาเจอทีมจาก เจลีกด้วยกันเพราะว่าค่อนข้างที่จะรู้ทางกันเป็นอย่างดีแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพศักยภาพทีมของมารินอสณตอนนี้เขาเป็นแชมป์ AFC Champions League ได้แน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าดวงหรือวันนั้นจะยิงประตูได้หรือเปล่าและจะไปถึงแชมป์หรือเปล่าอันนี้ก็มาให้กำลังใจกันถ้าพี่อุ้มผ่านเข้ารอบลึกๆเนี่ยชื่อเสียงของเขาก็จะยกระดับไปอีก วงการฟุตบอลไทยก็จะเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกและถ้าพี่อุ้มเป็นแชมป์ฟุตบอล AFC Champions League ได้กับมารินอสรับรองนะครับชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่วเอเชียและถ้าได้เล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอีกโอ้โหคราวนี้ไปกันใหญ่นะครับก็ลุ้นกันให้พี่อุ้มไปให้ได้นอกจากพี่อุ้มที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทยแล้วนะครับยังมี2นักเตะจากสิงห์เชียงรายก็ได้รับคำชื่นชมเหมือนกันคนแรกเนี่ยเป็นศิวกรเจตกูลนะครับกองกลางตัวรุกจากสิงห์เชียงรายก็มีชื่อติดอันดับ3ร่วมเป็นนักเตะที่คอสบอลมากที่สุดใน AFC Champions League 2020 โดยศิวกรเนี่ยคอสบอลไปทั้งสิ้น 34 ครั้งด้วยกันนะครับติดอันดับ 3 โดยผลงานของศิวกรเจตกูลใน AFC Champions League 2020 เนี่ย 6 เกมในรอบแบ่งกลุ่มนะครับยิง 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์คอสบอล 34 ครั้งหากนับเฉพาะโซนตะวันออกศิวกรครับเป็นนักเตะที่คอสบอลมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับมันบ่งบอกว่านักเตะไทยอย่างศิวกรเจตกูลกล้าเล่นกล้าจ่ายบอลและสามารถทำ1แอสซิสต์ได้รวมถึงทำ1ประตูได้อันนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของอภิรักษ์วรวงศ์นะครับผู้รักษาประตูวัยรุ่นจากเชียงรายก็ติดอันดับ 3 ในด่านที่เซฟมากที่สุดใน AFC Champions League 2020 โดยเซฟไปทั้งสิ้นเนี่ย 21 ครั้งด้วยกันสำหรับอภิรักษ์วรวงศ์นะครับรวมถึงสามารถเซฟจุดโทษได้ด้วย โดยอภิรักษ์เนี่ยเป็นรองเพียงแค่แบล็กโจนผู้รักษาประตูจากอัลนาซานี่ประมาณที่เขาเซฟไป 25 ครั้ง แล้วก็ หลี อู้อ้ายอันนี้เป็นผู้รักษาประตูจากเซี่ยงไฮ้เซิงหัวที่เซฟไป 22 ครั้ง ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ชื่อจีนอาจจะพูดไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับ นักเตะไทยกับเวทีฟุตบอล AFC Champions League มันพิสูจน์ได้เห็นว่าพวกเขาไปก็เล่นได้สร้างชื่อเสียงและเป็นนักเตะท็อปของเอเชียได้ อันนี้เป็นเรื่องน่าปรบมือให้กับบรรดานักเตะไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทยในเวทีระดับเอเชีย อันนี้ขอแสดงความชื่นชมจากใจจริงๆนะครับอ่ะอันนี้เรื่องของพี่อุ้มไปแล้ว ขยับไปดูเรื่องของคอนซาโดเล่ซัปโปโรกันหน่อยครับ ต้นสังกัดของพี่เจชนาธิปและพี่ตองกวิน ที่ล่าสุดเนี่ยลงเล่นในเกมนัดสุดท้ายของการเล่นในบ้านที่ซัปโปโรโดมในศึกฟุตบอลเจลีก 2020 แต่ดันไปแพ้เซเรโซโอซาก้าแบบขาดลอย 1-3 นะครับ เกมนี้ก็อย่างที่ทราบว่าพี่เจชนาธิปเนี่ยไม่ได้อยู่ในสนาม เพราะว่าเขากลับมารักษาอาการบาดเจ็บที่เมืองไทยแต่อยู่ในช่วงกักตัวอยู่ และก็พี่ตองกวินก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับ คือหลังจบเกมนี้ซัปโปโรเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ภายใต้แบรนด์ใหม่ก็คือมิซูโน่ก่อนหน้านี้ซัปโปโรเนี่ยใช้แบรนด์คาป้า แบรนด์สัญชาติอิตาลีเนี่ยมา 15 ปีด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะหมดสัญญาในฤดูกาลนี้ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางซัปโปโรไปจับมือกับมิซูโน่แบรนด์กีฬาชื่อดังของญี่ปุ่น แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีอย่างมากในเมืองไทยนะครับ เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ในฤดูกาลหน้าออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนายแบบก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือพี่เจชนาธิปของพวกเรานั่นเอง เท่อะเป็นเสื้อคอปกนะครับ โดยชุดเหย้าของซัปโปโรนะครับยังคงมีโทนสีแดงดำเพิ่มเติมด้วยลายตาหมากรุกบริเวณขอบเสื้อ และเปลี่ยนมาใช้คอปก ขณะที่ชุดเยือนนะครับมาในโทนสีดำเพิ่มเติมด้วยลายตาหมากรุกเช่นกัน ส่วนเนื้อผ้าเนี่ยเขาบอกว่ามีคุณสมบัติพิเศษนะครับคือแห้งเร็วซับเหงื่อได้ดี และมีความยืดหยุ่นแม้ในระหว่างการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมีมาขายก็ไปอุดหนุนกันได้นะสำหรับเสื้อใหม่ของคอนซาโดเล่ซัปโปโรคอปกพี่เจใส่แล้วเท่อย่างมาก เดี๋ยวจะต้องไปขอลายเซ็นพี่เจหน่อยนะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องราวของพี่เจแล้วก็ซัปโปโรมาฝากกันส่วน เรื่องของพี่เจตอนนี้อยู่ในช่วงกักตัวแต่เขาก็ได้ทำการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ออกกำลังกายอยู่ตลอด พอหลังจากกักตัวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปพบแอนดี้ที่เป็นนักกายภาพที่เขาสนิทแล้วก็ไว้ใจเป็นอย่างมากในการดูแลเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ติดตัวมา ก็หวังว่าพี่เจจะไม่เจ็บอะไรมาก แล้วก็หายกลับมาโชว์ผลงานลากเลื้อยในเวทีเจลีกในฤดูกาลหน้าเต็มๆนะครับ ขยับไปพูดถึงทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกแต่ในฤดูกาล 2020 ผลงานไม่ดีเอาจริงๆนะครับไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้สำเร็จไม่สามารถจบอันดับ1ใน4ของเลกแรกทำให้พวกเขาพลาดการไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League ในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยรวมไปถึงโอกาสในการคว้าแชมป์ไทยลีกในปีนี้ก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะมีคะแนนตามหลัง BG ค่อนข้างเยอะพอสมควรล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งของคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์เขาออกมายอมรับเลยว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับผลงานในปีนี้สอบตกอย่างชัดเจน คือลุงเนนะครับเขาได้บอกว่าหากพูดถึง3หน่วยงานของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปีนี้ต้องบอกว่าหน่วยงานแรกที่สอบตกคือฟุตบอลที่เขาดูแลอยู่โดยตรงปีนี้ทำแฟนบอลเสียใจส่วนตัวเขาเองก็กินไม่ได้นอนไม่หลับถ้าวัด KPI คงต้องถูกหักเงินเดือนมากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นทางฝั่งของลุงเนวินออกมาพูดนะก็ต้องยอมรับว่า บุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีจริงๆนะครับมีหลายสถิติที่ถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรถึงตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์นะครับอยู่อันดับ 8 ของตารางโอ้โหถือว่าไม่เห็นบุรีรัมย์มาอยู่ในตรงนี้บ่อยนะครับแล้วก็มีบุกไปแพ้ราชบุรีเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีเปิดบ้านแพ้โคราชเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีเปิดบ้านแพ้สมุทรปราการซิตี้เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีนะครับชวดไป AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มถึง 2 ปีติดต่อกันเป็นครั้งแรกแพ้ในลีกไปแล้วถึง 6 จาก 13 นัดโอ้โหซึ่งเป็นผลงานที่ไม่ดีจริงๆนะครับแล้วก็ผมมองว่าส่วนสำคัญของบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้เนี่ยเรื่องของโควต้านักเตะต่างชาติก็สำคัญนะครับเพราะว่านักเตะที่เข้ามาใหม่ก็ไม่สามารถยกระดับทีมได้บวกกับนักเตะไทยตัวเก่าเนี่ยเหลือไม่กี่คนส่วนนักเตะที่ขึ้นมาใหม่ก็ขึ้นมาได้ไม่สุดนะครับก็มีแค่สุประโชคสารชาติแล้วก็มีในส่วนของรัตนากรที่ได้ลงเล่นบ่อยแต่ก็ยังโชว์ผลงานได้ไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าบุรีรัมย์หลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรโดยเฉพาะโควต้าต่างชาติที่ล่าสุดเนี่ยน่าจะได้มา1คนชัวร์ๆนะครับก็คือในส่วนของแบรนดอนโอนิลอันนี้เป็นกองกลางชาวออสเตรเลียนะครับก็จะมาอยู่กับบุรีรัมย์ในช่วงเลก2แน่นอนเพราะว่าต้นสังกัดของแบรนดอนโอนิลเนี่ยอย่างโปฮังสติลเลอร์นะครับเขาได้ออกมาแถลงยืนยันเลยว่าแบรนดอนโอนิลเนี่ยจะย้ายไปเล่นที่ประเทศไทยกับบุรีรัมย์และเขาก็ขอขอบคุณในส่วนของความทุ่มเทความพยายามที่แบรนดอนโอนิลช่วยทีมอย่างดีที่สุดในฤดูกาล 2020 และทางฝั่งโปฮังเนี่ยจะคอยเป็นกำลังใจให้กับแบรนดอนโอนิลในการทำผลงานให้ดีกับทีมใหม่ อันนี้เป็นทางฝั่งโปฮังออกมาแถลงนะครับ ซึ่งแน่นอนครับแบรนดอนโอนิลจะมาเป็นสมาชิกใหม่ของบุรีรัมย์แน่ๆ จะมาแทนที่โควต้าเอเชียของอักบ้าอิสมาตุลาเยฟกองกลางชาวอุซเบกิสถานที่ผลงานไม่ดีจริงๆนะครับ เล่นไม่ได้เหนือกว่านักเตะไทย และช่วงหลังก็ถูก drop เป็นตัวสำรองเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาแน่ๆแล้ว1คน นอกจากนี้นักเตะไทยก็จะมีธินกรอสุรินทร์รวมไปถึงจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมนะที่ได้ข่าวมาสำหรับบุรีรัมย์ส่วนแบรนดอนโอนิลคนนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ เป็นกองกลางตัวรับดีกรีทีมชาติออสเตรเลียเลย และประสบการณ์เล่นในเอลีกก็กับเพิร์ธกอรี่ซิดนีย์ FC เคยคว้าแชมป์เอลีกได้ถึง 2 สมัย ฟุตบอลถ้วย 1 สมัย และเคยติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 1 ครั้งนะครับ ส่วนในทีมชาติออสเตรเลียเนี่ยเขาเคยอุ่นเครื่อง พบกับทีมระดับโลกนะอย่างเชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลและเคยติดทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่1นัดที่อุ่นเครื่องกับทีมเกาหลีใต้เมื่อปี 2019 นะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับแบรนดอนโอนิลก็จะได้เห็นบุรีรัมย์เปลี่ยนแปลงเยอะอย่างมาก เพราะขึ้นชื่อว่าบุรีรัมย์แล้วเขาไม่อยากจะที่จะผลงานไม่ดีตลอดแน่นอนเขาพร้อมที่จะทุ่มทุนเพื่อพาทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นะครับ อันนี้แฟนบอลปราสาทสายฟ้าก็มาลุ้นกันว่าการผ่าตัดทีมอีกหนึ่งครั้งของบุรีรัมย์จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ แต่ในคลิปนี้ ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้ และขอขอบคุณทุกยอด sub ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์นะครับอ่ะคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ